สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ Cross oceanphere ที่พัทยานะครับ วันนี้เราจะพาเด็กๆมาว่ายน้ำชั้นสกายนะครับ นี่ครับ โอเค โอเค โอเคเดี๋ยวตอนนี้กำลังว่ายน้ำกันสองคนเลยครับ
หนึ่ง สอง
นี่
สาม สองดีนะตัวถึงพอดี อะไร ขอไปกันเลย
รีสอร์ทที่นี่จะเน้นเอ่อพูลวิลล่าทุกห้องเหมือนเดิมนะครับ จะมีแบบหนึ่งห้องนอนกับสองห้องนอนนะครับ เด็กๆชอบมากเลยครับ <coughs> ตอนนี้อาทอกำลังว่ายน้ำอยู่ครับ กำลังจะว่ายไปที่สุดนะครับ
ไม่ไหว
โอเค
ยิ่งมีคนมาเยอะแล้ว ไปเร็ว
โอเค
ยิ่งมีคนมาเยอะแล้วเร็ว
ตอนนี้อาเดว่ายแล้วครับ
คนมาเยอะแล้วลูก ไปเร็วไปเร็ว
โอเคนะครับ ฉลาดมาก โอเค
แล้วจะลงไปตรงนี้
ก็เดินลงไปไง
ครับ
กลัวอะไร
โอเค นี่ครับ เด็กๆกำลังว่ายอยู่ครับกำลังมาแล้วนี่
หัวหัวขึ้นเบ้าหัวขึ้นเบ้า ยืนได้ไหม
โอ้
ลองลงไปลึกสุด
ว่ายน้ำได้ยัง
ลึกสุดแต่นะ ลองอีกรอบนึงลึกสุดลงไปลึกสุดอีกรอบ
นี่ครับ กำลังมีความสุขกับการว่ายน้ำที่ Cross oceanphere นะครับ
คนยิ่งมา อะไรคนยิ่งมาเยอะแล้วงง
ที่จะเจ
อืม
คนยิ่งมาเยอะแล้วไง
ก็จั่ว
ว่ายกันสองคนครับ สระใหญ่ เก่งมาก
แล้วน้ำตื้น
<laughs>